ทีนี้มาฟังเรื่องรามสูรกับเมขลากันบ้างนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีพญามังกรตัวหนึ่งมีฤทธิ์ท่องเที่ยวอยู่ในมหาสมุทร มีดวงแก้วดวงหนึ่งตั้งประดับไว้บนหัวของตัว บังเกิดเป็นรัศมีมีแสงรุ้งงามสว่างไปทั่ว พญามังกรนี่มีธิดานางหนึ่งชื่อมณีเมขลา รูปโฉมงดงามแต่ว่ามีนิสัยขี้เล่นชอบเที่ยวชอบสนุก ก็มักจะท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆร้องเล่นเต้นรำไปตามความคะนองไม่มีความสงวนตัว นิสัยของนางเป็นอย่างนี้ก็ทำให้พญามังกรเป็นห่วงมาก วันหนึ่งก็เกิดความคิดว่าหากปล่อยไว้อย่างนี้คงจะไม่ดีเป็นแน่ เห็นควรจะพาไปถวายเป็นนางสนมของพระอินทร์เพื่อนางจะได้อยู่ติดวิมานไม่ไปเที่ยวเล่นในที่ทั้งปวงเหมือนอย่างแต่ก่อน พญามังกรก็ถือโอกาสนี้ถวายดวงแก้วให้กับพระอินทร์ ด้วยเห็นว่าเป็นของดีควรคู่แก่บารมีของพระอินทร์มากกว่าตน พระอินทร์ก็ทรงยินดีที่จะรับไว้แล้วก็มอบให้นางเมขลาเป็นผู้ดูแลรักษาเอาไว้ ตั้งแต่มาอยู่ในวิมานพระอินทร์แล้วนางเมขลาก็มีความอึดอัดกลัดกลุ้มเพราะไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหนเลย ผิดวิสัยที่เคยประพฤติของนางวันหนึ่งสบโอกาสก็ขโมยดวงแก้วหนีไปเที่ยวเล่นตามสบายใจ นางมณีเมขลาก็ร่ายรำอยู่ระหว่างก้อนเมฆแล้วก็ไปทั่วท้องมหาสมุทร กล่าวถึงยักษ์ตนหนึ่งชื่อรามสูรมีขวานเพชรเป็นอาวุธ รามสูรตนนี้เป็นเพื่อนรักกันกับพระราหู อยู่มาวันหนึ่งรามสูรไปเยี่ยมพระราหูก็ไปพบพระราหูตัวขาดเหลือครึ่งตัวแต่ยังไม่ตาย ก็มีความสงสัยว่าใครกันนะบังอาจมาทำเช่นนี้กับสหายของตัวซึ่งเป็นผู้มีฤทธิ์มาก พระราหูก็เล่าให้ฟังว่าพระนารายณ์เนี่ยได้ชักชวนให้ไปเป็นผู้กวนน้ำอมฤต แต่ครั้นกวนจนเป็นผลสำเร็จแล้วตัวก็ได้แอบดื่มน้ำอมฤตนั้นเพื่อจะได้เป็นอมตะ พระนารายณ์ทรงทราบเรื่องก็กลิ้วมาก ก็เอาจักรกว้างตัดร่างของตนขาดเหลือเพียงครึ่งท่อนอย่างที่เห็นอยู่เนี่ย หากแต่พระราหูได้เสวยน้ำอมฤตเข้าไปก็เลยทำให้ไม่ตาย รามสูรได้ฟังอย่างนั้นก็นึกสงสารเพื่อนเป็นอย่างยิ่ง ก็คิดจะช่วยให้พ้นทุกข์โดยจะไปขอพรพระอินทร์ให้พระราหูกลับคืนร่างกายเป็นอย่างเดิม แต่ก่อนที่จะขอพรพระอินทร์ได้นั้นจะต้องทำความดีความชอบอย่างใดอย่างหนึ่งให้พระอินทร์เห็นซะก่อน พอดีนึกได้ถึงนางมณีเมขลานางสนมของพระอินทร์ที่แอบเอาดวงแก้วของพระอินทร์ไปเที่ยวโยนเล่น รามสูรคิดว่าถ้าจับนางได้แล้วนำไปถวายพระอินทร์พร้อมกับดวงแก้ววิเศษก็จะได้ความดีความชอบ จะเป็นโอกาสให้ได้ขอพรช่วยพระราหูได้ ย้อนกล่าวถึงนางมณีเมขลาเมื่อแอบหนีออกจากวิมานของพระอินทร์ได้แล้วก็รู้สึกสนุกเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าจะได้เที่ยวเล่นตามลำพองขนองใจ เมื่อพระอินทร์ทรงทราบก็ไม่ได้กริ้วโกรธแต่อย่างใดเพราะทรงทราบนิสัยของนางดีอยู่แล้ว เพียงแต่ให้ไปตามตัวกลับมาบ้างหลายครั้งหลายหนแต่นางก็ไม่ค่อยยอมกลับมาจะขอเที่ยวเล่นให้สบายใจก่อนทุกคราวไป พระอินทร์ทรงอ่อนพระทัยก็ต้องยอมปล่อยไปทุกครั้ง แต่ทรงเห็นว่าจะเที่ยวเตร็ดเตร่ไปวันๆอย่างนั้นก็เปล่าประโยชน์ จึงมีบัญชาให้ไปดูแลพระมหาสมุทรแล้วก็ทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้มีบุญที่ตกน้ำให้พ้นความตายอีกอย่างหนึ่งด้วย นางมณีเมขลาก็รู้สึกยินดีที่ได้รับหน้าที่นี้ ได้ช่วยผู้มีบุญที่ตกอยู่ในอันตรายหลายท่านเช่นพระมหาชนกพระสมุทรโคต แต่เรื่องที่พระอินทร์อภัยโทษให้นางเมขลานี้รามสูรไม่ทราบคงยังคิดไปว่าถ้าจับนางเมขลาได้แล้วเอาดวงแก้วคืนพระอินทร์ได้ก็คงจะได้ความดีความชอบ แล้วตนก็จะช่วยสหายให้พ้นโทษได้ รามสูรก็ออกติดตามนางเมขลาไปในที่ต่างๆหมายจะจับตัวนางไปถวายพระอินทร์ให้จงได้ รามสูรตามไปพบนางเมขลากำลังร่ายรำสำเริงสำราญใจอยู่ในระหว่างก้อนเมฆ จึงจู่โจมหมายจะจับตัวนางให้ได้ แต่นางเมขลาก็หลบหลีกได้ว่องไว รามสูรไม่อาจจะจับเอาตัวได้ นางก็โยนดวงแก้วหลอกล่อให้รามสูรไล่ตาม เพราะว่ารู้ว่ามีของดีของวิเศษป้องกัน รามสูรทำอันตรายไม่ได้ แสงแก้วสว่างวาบเข้าตารามสูรจนพร่าพรายก็ทำโมโหยิ่งนัก ก็ขว้างขวานเพชรอาวุธคู่มือไปหมายจะฆ่านางเมขลาเสียให้ตาย แต่อำนาจดวงแก้ววิเศษก็คุ้มครองนางไว้ได้ทุกคราวไป ขวานเพชรไม่อาจจะทำอันตรายนางได้แล้วนางก็หลบหลีกหนีไปได้ไกล รามสูรก็ออกติดตามต่อไปอีกต่อสู้ล่อหลอกกันอยู่อย่างนี้เป็นหลายคราว เมื่อไหร่ตามทันกันก็มีเหตุอย่างนี้ทุกคราวไป แต่เวียนไล่เวียนล่อกันมาตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ก็ยังจับกันไม่ได้สักที เวลาฝนตกฟ้าแลบแปรปราบบนท้องฟ้าผู้เฒ่าผู้แก่ก็เล่าสืบต่อกันมาว่า แสงฟ้าแลบนั่นแหละคือแสงดวงแก้วของนางเมขลาส่องเข้าตารามสูร ส่วนเสียงฟ้าร้องก็คือรามสูรขว้างขวานเพชรด้วยฤทธิ์โมโห และเสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงเปรี้ยงก็คือเสียงกระทบกันระหว่างดวงแก้วของนางเมขลากับขวานของรามสูรนั่นเองครับ ต่อไปเรื่องหนูน้อยแตงโมครับ เรื่องของหนูน้อยแตงโมมีว่าที่ชายป่าแห่งหนึ่งมีกระท่อมหลังหนึ่งอยู่ริมน้ำ เป็นที่อาศัยของตายายสองคนผัวเมีย คืนวันหนึ่งยายหลับฝันว่าได้เด็กผู้ชายคนหนึ่งมาเลี้ยงเป็นลูก พอเช้าตื่นขึ้นมาก็เล่าความฝันให้ตาฟังแล้วยายก็บอกอีกว่าถ้าเรามีลูกสักคนก็จะดีนะตาจะได้ไม่เหงา แล้วเราก็แก่ลงทุกวันนะไม่มีโอกาสมีหรอกนะ และในเช้าวันนั้นเองขณะที่ตาลงไปอาบน้ำที่แม่น้ำสักครู่ตาก็เหลือบไปเห็นแตงโมลูกใหญ่ลอยน้ำมา ก็เลยเก็บขึ้นเอาไปให้ยายดูยายเห็นอย่างนั้นก็อยากจะกินแตงโมขึ้นมาทันทีแต่นึกแปลกใจเว้แตงโมอะไรนะทำไมลูกมันถึงได้ใหญ่โตมโหฬารนัก ครั้นพอถึงกระท่อมตาก็หยิบมีดมาหมายจะผ่าแตงโมก็แว่วได้ยินเสียงเด็กเรียก ตาจ๋าค่อยๆผ่านะเดี๋ยวหนูเจ็บ ฝ่ายตาก็ยายก็เหลียวซ้ายแลขวาไม่เห็นมีใครก็แปลกใจนึกว่าผีหลอก แต่ไอ้ความอยากกินแตงโมก็หยิบมีดขึ้นมาจะผ่าอีกตาจ๋าค่อยๆนะ ตาก็เอาปลายมีดจ่อที่ลูกแตงโม ยังไม่ทันจะได้ออกกำลังแตงโมก็ผ่าออกเองทันทีตากับยายตกใจแทบสิ้นสติ เพราะแทนที่จะเป็นแตงโมเนื้อแดงน่ากินกลับเป็นเด็กผู้ชายแล้วพูดได้ด้วย ตาจ๋ายายจ๋าเลี้ยงหนูไว้ด้วยนะหนูจะช่วยตากับยายทำงาน และแล้วเวลาก็ผ่านไปเด็กชายแตงโมก็อายุครบเจ็ดปีเต็มตากับยายก็แก่มากแล้วแตงโมก็ออกช่วยหาผักหาปลาและผลไม้ในป่ามาเลี้ยงตายายทุกวัน วันหนึ่งแตงโมนำผักไปขายในหมู่บ้านได้ยินชาวบ้านพูดกันว่ามียักษ์ใจร้ายเที่ยวจับคนกิน ชาวบ้านในแถบนั้นก็เตรียมอพยพไปอยู่ที่อื่น พอกลับถึงบ้านแตงโมก็เล่าให้ตากับยายฟัง ตากับยายก็บอกให้แตงโมรีบหนีเอาตัวรอด เจ้าไปเสียเถอะ ตากับยายแก่แล้วยักษ์มันคงไม่กินหรอกคนคนแก่มันหนังเหนียวมันกินยาก เจ้ารีบไปเสียแตงโมก็ไม่ยอมไปเพราะเป็นห่วงตายายจะลำบาก แต่ทนคำรบเร้าของตายายไม่ไหวก็ลงตกลงใจที่จะไป ยายก็หาอาหารใส่ย่ามให้แตงโมไปกินกลางทาง ตาก็ให้มีดดาบกับแตงโมเล่มหนึ่งเพื่อป้องกันตัว แล้วก็แตงโมก็ลาตายายออกเดินทางไป เวลาผ่านไปขณะที่แตงโมกำลังนอนหลับอยู่ที่โคนต้นไม้ ก็ตกใจตื่นเมื่อได้ยินเสียงลมพัดเสียงนกกาแตกตื่นบินหนีกันจ้าละวัน เสร็จแล้วร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นแตงโมก็ตกใจสุดขีดไม่นึกมาก่อนว่าจะเจอยักษ์น่ากลัวอะไรอย่างนี้เขี้ยวยาวงงตาแดงปากก็น่าเกลียดน่าเกลียดมันแสยะยิ้มแล้วก็พูดว่าไอ้หนู ตัวเจ้าเล็กเหลือเกินว่าแล้วก็เอื้อมมือมาใกล้ๆแตงโมความที่กลัวแตงโมก้าวขาจะวิ่งหนีก็ก้าวไม่ออกจะยกดาบที่ตาให้มาก็ยกไม่ขึ้นแตงโมก็เลยตกอยู่ในมือของยักษ์ก็ทำได้เพียงอ้อนวอนขอชีวิตพ่อยักษ์จ๋าอย่ากินหนูเลยตัวหนูเล็กนิดเดียวถึงพ่อยักษ์กินก็ไม่อิ่มหรอกปล่อยหนูไปเถอะฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเด็กน้อยเอ้ยทำพูดจาน่าสงสารข้ายังไม่กินเจ้าดีกว่าจะเลี้ยงเอาไว้ก่อนจนกว่าจะโต เจ้ายักษ์พูดจบก็พาแตงโมไปขังไว้ในถ้ำเวลาที่มันออกอาหารกินมันก็เอาหัวเผือกหัวมันและผลไม้มาฝากแตงโมทุกวัน อยู่มาวันหนึ่งยักษ์ออกหากินตามปกติเดินทั้งวันก็ไม่มีมนุษย์ให้กินสักคนมันก็หิวมาก จนกระทั่งเวลาพลบค่ำมันก็เดินกลับถ้ำหมายจะกินแตงโม ทั้งฝ่ายแตงโมสังหรณ์ใจว่าวันนี้ยักษ์จะไม่มีอะไรกินก็เตรียมหัวเผือกหัวมันที่ตัวเก็บเอาไว้ออกมา พอยักษ์เข้ามาใกล้ก็พูดด้วยวาจาอ่อนหวานพ่อยักษ์จ๋าวันนี้หนูเตรียมเผือกมันไว้ให้พ่อยักษ์กินพ่อยักษ์เหนื่อยไหมทำไมวันนี้พ่อยักษ์ไปจนเย็นเลยยักษ์ได้ยินอย่างนั้นก็ปลื้มใจก็คิดว่าเออตัวเรานี่ก็ไม่มีลูกถ้ามีลูกคอยเอาใจใส่ยามเหงานี่อย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน ที่พ่อหามาให้ฉันนะฉันแบ่งกินแต่น้อยไม่กินหมดหรอกเผื่อวันข้างหน้าพ่อหาไม่ได้จะได้มีกินแล้วอีกอย่างหนึ่งฉันอยากให้พ่อลองกินของอย่างนี้มั่งนอกจากจะอร่อยแล้วยังไม่บาปอีกด้วยนะพวกผักพวกพืชเนี่ย หลังจากนั้นแตงโมก็เล่าเรื่องของตัวให้ยักษ์ฟัง ยักษ์รับปากว่าจะไม่กินมนุษย์อีกต่อไปแล้วก็พาแตงโมกลับไปหาตายายแล้วก็อาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์อย่างมีความสุขครับ มาฟังเรื่องจากพระไตรปิฎกเรื่องพญากระต่ายครับ บริเวณชานเมืองพาราณสีนี่มีป่าใหญ่อยู่แห่งหนึ่ง ด้านหลังของป่านั้นติดเชิงเขาด้านหนึ่งติดแม่น้ำ และอีกด้านหนึ่งติดหมู่บ้านชายแดน มีสัตว์ป่าจำนวนมากอาศัยอยู่แล้วก็มีสัตว์สี่ตัวเป็นเพื่อนกันก็มีกระต่ายมีลิง มีหมาจิ้งจอกแล้วก็นาค ชาตินั้นพระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นกระต่าย ได้รับแต่งตั้งจากเพื่อนทั้งสามให้เป็นราชาของพวกตน เนื่องจากมักจะกล่าวสอนเพื่อนๆเหล่านั้นให้ทำความดีอยู่เสมอ สัตว์ทั้งสี่ตัวนี้เป็นสัตว์ฉลาดรุ่งเช้าต่างฝ่ายต่างก็ออกไปหากิน แล้วพอตกเย็นก็จะมาพบปะพูดคุยกัน และหลังจากพูดคุยสนุกสนานเฮฮากันแล้วกระต่ายก็มักจะกล่าวสอนว่า พวกเราต้องให้ทานนะ ต้องรักษาศีล แล้วต้องทำอุโบสถกรรม สัตว์ทั้งสามตัวนั้นรับโอวาทของกระต่ายไปปฏิบัติ แล้วก็กลับเข้าพุ่มไม้ที่อยู่ของตัว สัตว์ทั้งสี่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจนวันเวลาผ่านไปหลายปี วันหนึ่งกระต่ายมองไปบนท้องฟ้าเห็นพระจันทร์เพ็ญเต็มดวงทอแสงสว่างนวล ก็รู้ได้ทันทีว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันถือศีลอุโบสถหรือว่าวันพระ ดังนั้นเมื่อลิงหมาจิ้งจอกและนาคมาพร้อมกันกระต่ายก็บอกว่า เพื่อนเอ้ยพรุ่งนี้เป็นวันอุโบสถแล้วนะ เพื่อนทั้งสามจงสมาทานศีลแล้วรักษาอุโบสถ ทานที่คนมีศีลให้เนี่ยย่อมมีผลมาก ฉะนั้นเมื่อมีใครมาขอนี่เพื่อนจงแบ่งอาหารให้เขาก่อนแล้วตัวเองค่อยกินทีหลังนะ สัตว์ทั้งสามก็กล่าวขอบคุณกระต่ายแล้วก็กลับเข้าพุ่มไม้ที่อยู่ของตัวตามเดิม รุ่งเช้าเป็นวันอุโบสถวันพระ สัตว์ทั้งสี่สมาทานศีลแล้วก็ออกไปหากินด้วยหมายใจจะนำเหยื่อมาเก็บตุนไว้กินหลังจากออกจากถือศีลอุโบสถแล้ว นาคน่ะเป็นสัตว์กินปลาก็ไปหาเหยื่อแถบริมฝั่งแม่น้ำคงคา เวลานั้นมีพรานเบ็ดคนหนึ่งกำลังหาปลาอยู่เขาตกเบ็ดได้ปลาตะเพียนมาเจ็ดตัว ก็เอาเถาวัลย์มาร้อยเป็นพวงแล้วก็นำไปกลบทรายไว้บริเวณริมฝั่งแม่น้ำคงคานั่นเองแล้วก็กลับไปตกเบ็ดใหม่ นาคซึ่งกำลังเดินหาปลาตายอยู่แถบนั้นได้กลิ่นคาวปลา ก็สูดดมไปตามกลิ่นจนกระทั่งถึงที่ที่พรานเบ็ดกลบปลาไว้ นาคก็คิดด้วยความดีใจที่หาพบโอ้อยู่นี่เองจากนั้นก็เริ่มคุยทราย นาคก็ดีใจที่เห็นปลาพวงใหญ่แต่ไม่แน่ใจว่ามีเจ้าของหรือเปล่า ก็ประกาศขึ้นสามครั้งว่าเจ้าของปลาอยู่ไหนอ่ะ ครั้นเห็นว่าไม่มีเจ้าของนาคก็คาบพวงปลาไปแขวนไว้ที่พุ่มไม้ที่ตัวอยู่ ตั้งใจว่าจะเก็บกินไว้หลังจากออกจากถือศีลอุโบสถแล้ว จากนั้นก็มานอนนึกถึงศีลที่ตัวเองสมาทานด้วยความปิติใจ ส่วนหมาจิ้งจอกออกไปหากินตามนาข้าว มันเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงโรงนาแห่งหนึ่งเข้าเห็นเปิดอยู่ก็เข้าไปในโรงนาแห่งนั้น ก็พบว่ามีเนื้อย่างอยู่สองก้อนมีเหี้ยตายอยู่หนึ่งตัวแล้วก็กระบอกนมเปรี้ยวหนึ่งกระบอก เอ๊มีเจ้าของไหมเนี่ยอ่ะ มันก็ประกาศหาเจ้าของเสียงลั่นอยู่สามครั้งและเมื่อไม่เห็นมีเจ้าของ มันก็คาบของกินทั้งหมดนั้นไปเก็บไว้ในที่อยู่ของมัน ด้วยตั้งใจว่าจะเก็บไว้กินหลังจากออกจากถือศีลอุโบสถแล้ว จากนั้นก็มานอนนึกถึงศีลที่ตัวเองรักษาด้วยความปิติใจเช่นเดียวกับนาค ส่วนลิงลิงออกไปหาเก็บผลไม้ป่าได้มะม่วงมาหนึ่งพวง แล้วก็มาเก็บไว้ในที่อยู่ของตัวด้วยหมายใจจะเก็บไว้กินหลังจากออกจากถือศีลอุโบสถแล้วเช่นกัน จากนั้นก็มานอนนึกถึงศีลที่ตัวรักษาด้วยความปิติใจเช่นเดียวกับนาคและหมาจิ้งจอก ฝ่ายกระต่ายเป็นสัตว์กินหญ้าเป็นอาหารเพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องออกไปหาอาหารมากักตุนไว้ เนื่องจากหญ้ามีขึ้นอยู่ทั่วไป แต่ขณะเดียวกันก็อดคิดไม่ได้ว่า เอหากมีผู้มาขอของกิน เราจะเอาอะไรให้เขาอ่ะ แน่นอนว่าเราไม่สามารถจะให้หญ้าเขากินได้หรอก นอกจากหญ้าแล้วเราก็ไม่มีของกินอย่างอื่นเลยแม้แต่สิ่งเดียว เอาเถอะแม้เราจะไม่มีของกินอย่างอื่นแต่เราก็มีเนื้อให้เขากินได้ เราจะให้เนื้อของเราเป็นทาน ทันทีที่กระต่ายคิดให้ชีวิตทั้งตัวเองเป็นทาน พระแท่นที่ประทับของพระอินทร์ก็ร้อนเผาขึ้นมาทันที พระอินทร์สอดส่องด้วยทิพเนตรก็เห็นความเป็นไปของสัตว์ทั้งสี่ในโลกมนุษย์ โดยเฉพาะความเป็นไปของกระต่ายทรงหมายจะทดลองกระต่ายเป็นสำคัญ ก็แปลงเป็นพราหมณ์แล้วเข้าไปหานาคก่อน นาคก็ร้องถามอ้าวพ่อพราหมณ์ มายืนทำอะไรอยู่ที่นี่ล่ะ มาขออาหารท่านน่ะสิ วันนี้ข้าพเจ้าตั้งใจจะรักษาศีลอุโบสถ นาคก็ดีใจมากที่ได้ยินพราหมณ์พูดอย่างนั้นก็ตกลงเพาะอามอบพวงปลาให้ทั้งพวง พระอินทร์แปลงรับแล้วก็คืนให้ แล้วก็เดินไปยังที่อยู่ของหมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกเห็นมีพราหมณ์มายืนตรงที่อยู่ ก็ถามอย่างที่นาคถามแล้วก็ได้รับคำตอบอย่างเดียวกัน มันก็ดีใจมากก็รีบเอาเนื้อย่างเอาเหี้ยแล้วก็กระบอกนมเปรี้ยวมามอบให้ พระอินทร์แปลงรับแล้วก็คืนให้แล้วก็เดินต่อไปยังที่อยู่ของลิง ลิงเห็นมีพราหมณ์มายืนอยู่ตรงที่อยู่ของตนก็ถามอย่างที่สัตว์ของตัวนั้นถามนะ มันก็ดีใจมากก็รีบนำผลมะม่วงมามอบให้พราหมณ์พราหมณ์รับแล้วก็คืนให้อย่างเดิม จากนั้นก็เดินต่อไปยังที่อยู่ของกระต่าย กระต่ายก็ถามพราหมณ์ว่าพราหมณ์มาที่นี่ทำไมอ่ะ เออมาขออาหารท่านวันนี้ข้าพเจ้าตั้งใจจะรักษาศีลอุโบสถ กระต่ายก็ดีใจมากที่ได้ยินพราหมณ์มากล่าวขออาหารอย่างนั้นเนื่องจากจะได้ให้ทานอย่างที่ตั้งใจไว้ ก็บอกว่าท่านพราหมณ์ ดีแล้วที่ท่านมาขออาหารจากข้าพเจ้า วันนี้ข้าพเจ้าตั้งใจจะให้ทานชนิดที่ตัวเองก็ไม่เคยให้มาก่อนเลย คือสละเนื้อของข้าพเจ้าให้ท่านกิน ท่านเป็นคนมีศีลย่อมไม่ฆ่าสัตว์แน่ แต่ข้าพเจ้าจะกระโดดเข้ากองไฟให้ไหม้ ถึงตอนนั้นท่านก็จะได้กินเนื้อที่ย่างสุกของข้าพเจ้าแล้วค่อยไปบำเพ็ญสมณธรรม พระอินทร์แปลงประสงค์จะช่วยให้ความปรารถนาของกระต่ายสำเร็จผล ก็เนรมิตกองไฟขึ้นมากองหนึ่งใกล้ๆกันนั่นเอง ทันทีที่เห็นกองไฟลุกโพลงขึ้นกระต่ายก็รีบผลุดลุกขึ้นจากที่นอนแล้ววิ่งไปที่กองไฟทันที ครั้นแล้วก็สลัดขนสามครั้ง เพื่อจะไล่สัตว์ที่ติดอยู่ที่ขนออก จากนั้นก็ตั้งจิตเป็นกุศลสละชีวิตให้เป็นทานกระโดดเข้าไปในกองไฟอย่างสง่างาม คล้ายพญาหงส์โผลงสระบัว แต่ปรากฏว่าไฟไม่ได้ทำอันตรายต่อร่างกายของกระต่ายนั้นเลย กระต่ายรู้สึกเย็นเหมือนอยู่ท่ามกลางหิมะก็แปลกใจและร้องถามพราหมณ์คือพระอินทร์แปลง ถึงเหตุผลที่เป็นอย่างนั้นพระอินทร์แปลงก็ตอบว่า เราเป็นพระอินทร์ แปลงกายมาเพื่อที่จะทดสอบท่าน ข้าแต่พระอินทร์ขอพระองค์อย่าทรงทำอย่างนี้เลย เพราะถ้าหากคนทั้งโลกจะมาทดลองข้าพเจ้าโดยวิธีอย่างนี้ก็จะไม่ได้เห็นว่าข้าพเจ้าไม่อยากให้อะไรเสียเวลาเปล่าๆเพราะข้าพเจ้าให้ได้แม้กระทั่งชีวิตของตัวเอง พระอินทร์ซึ่งบัดนี้ปรากฏพระองค์ในร่างของเทวดาแล้วอนุโมทนาในกุศลเจตนาอันแรงกล้าของกระต่าย และประสงค์จะประกาศเกียรติคุณของกระต่ายให้อยู่ชั่วฟ้าดินสลาย จึงบีบภูเขาทั้งลูกแล้วเอาน้ำสีดำเป็นหมึกวาดรูปกระต่ายลงไปบนดวงจันทร์ ทำให้นับแต่นั้นพระจันทร์ก็มีรูปกระต่ายอยู่คู่กันด้วยเสมอ ครั้นประกาศเกียรติคุณของกระต่ายให้ปรากฏแก่โลกอย่างนี้แล้ว พระอินทร์ก็อุ้มกระต่ายออกจากเปลวไฟแล้วก็นำไปนอนบนหญ้านุ่มก่อนจะเสด็จกลับไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ฝ่ายสัตว์สี่สหายคือนาคหมาจิ้งจอกลิงและกระต่าย ต่างก็ไม่ประมาท ให้ทานรักษาศีล รักษาอุโบสถตราบสิ้นอายุไข ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่ตั้งใจจะทำอะไรจริงนั้นมักจะมีอุปสรรคเสมอ แต่ส่วนมากอุปสรรคนั้นมักจะเป็นแค่เครื่องมาทดลอง เหมือนพญากระต่ายตั้งใจสละชีวิตให้เป็นทาน แล้วถูกพระอินทร์แปลงกายมาทดลองฉันนั้นนะครับ